18 Heartsteel นะครับ ถ้าเกิดใครมีให้เยอะกว่านี้ลองส่งมาในแชทผมได้นะครับ นี่ก็คือเยอะที่สุดที่ผมเคยเห็นมาแล้วก็คือ 18 Heartsteel นะครับ เดี๋ยวมาดูเรื่องราวของคุณ ผมอ่านชื่อเขาไม่ได้จริงๆเว้ยผมเรียกเขาว่าคุณอูมแล้วกันนะ <laughs> ก็คือคุณอูมครับส่งมาก็คือ 18 Heartsteel โดยที่เปิดมาตอนแรกได้มาเป็นตัวของ Wandering Trainer ที่ติดตามา3อันใช่ไหมก็คือ dummy ติดตามา3อันได้มาเป็นตา Heartsteel นะครับ บวกกับ roll ไป 2 ทีเจอเป็นเคซันเต้ Heartsteel โอ้โห เป็นเรื่องเลยอย่างนี้4 Heartsteel เข้าไปแล้วครับ ตอนนี้ขาดอีกแค่ 1 ตัวเท่านั้นก็จะเปิดเป็น5 Heartsteel ได้นะ ซึ่งล็อบบี้นี้เป็นล็อบบี้ที่เลือด 110 นะครับ แล้วถ้าเกิดเลือดเหลือประมาณ 60 จะได้ของ เหลือ 20 ก็จะได้ของอีกทีหนึ่งก็คือประมาณนี้นะสำหรับล็อบบี้นี้นะครับ ก็คือมีเลือดเยอะเล่น Heartsteel มันแน่นอนนะครับ แล้วเกมนี้มันไปจบที่ 18 Heartsteel ได้ยังไงก็ลองติดตามรับชมกันได้เลยนะครับในคลิปนี้เนาะ โอเค ส่วนช่วงต้นเกมนี้เหมือนคุณอูมเขาจะเล่นแบบสาย win streak นะครับ โดยที่ตั้งบอร์ดแบบแข็งโป๊กเลย คือกะ save เลือดไปก่อนช่วงต้นนะครับ ยังไม่ได้กดกล่องทองนะ อาจจะไปเล่นแพ้ตอนช่วงกดกล่องทองหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาเปิดเป็น Country ด้วย เอ้ยยังไม่ได้เปิด Country ครับพูดผิด เปิดเป็น Heartsteel แล้วอาจจะหา Country มาลงอีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อที่จะได้เป็น Country 3นะ ซึ่ง Country 3คือน่าจะแบกช่วงต้นเกมได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าเหมือนเรามี unit เพิ่มมา 1 ตัวเลยนะครับ แล้วในรอบวงนี้เจอเป็น Spat ด้วย แต่ว่าคุณอูมเขาอยู่เป็นประมาณthird pick เลย ซึ่งไม่น่าจะได้หยิบนะครับ แล้ว Spat โดนไปเป็นอันแรกเลยก็คืออดไปนะ ซึ่งให้ผมเดาเขาน่าจะเลือกหยิบเป็นตัวละครไหม แต่ว่าในนี้คือไม่มีตัวละคร Heartsteel ให้นะครับ แอบเสียดายอยู่นะ ถ้าเกิดมีตัวละคร Heartsteel ให้คือบอกเลยว่า5 Heartsteel at home แน่นอน <laughs> โอเคก็ได้มาเป็นหมัดนะครับ ก็น่าจะเอาไปทำเป็นพวก IE ของอะไรแบบนี้ให้ SPL นะฮะ ส่วนในรอบนี้คือกล่องไกลจะ cast ได้แล้วนะครับ อีกแค่1 turn เท่านั้นนะ ซึ่งไม่รู้ว่าเขาจะกดเป็นกล่องทองหรือเปล่า แต่จากให้ผมเดาคือกดแน่นอนครับ for sure เลย <laughs> นี่เลยคือ play ที่ถูกนะครับ ควรจะเปิดเป็น country นะ เพราะว่าถ้าเกิดเปิดเป็น country ก็อย่างที่บอกว่ามีตัวเพิ่มมา1ตัวยังไงเรา win streak ได้แน่นอนนะ แต่ว่าเขาเผลอแพ้ไปรอบหนึ่งนะครับ streak ก็ไม่ได้สวยเท่าไหร่นะในช่วงต้นเกมนะครับ ถ้าเกิดทำ streak มาได้สวยๆ save เงินมาดีๆ จะดีกว่านี้นิดหนึ่งนะ แต่อันนี้ก็ได้อยู่ครับไม่แย่เท่าไหร่ เพราะว่าล็อบบี้นี้มันเป็นล็อบบี้ที่ได้เลือดมา 10 หน่วยฟรีๆนั่นเองนะ โอเค แล้วเขากดกล่องทองไปแล้ว แต่ว่าเขาเลือกที่จะไม่ถอดของเล่นบอร์ดเดิมก็เลยกล่องทองแตกไปนะครับ รอบนี้ ผมไม่รู้ว่าทำไมเขาไม่ถอดของนะ แต่เอาจริงๆ ถ้าเกิดกดกล่องทองแล้วอะเขาควรจะเอาเคนเต้ไว้หลังนะครับ แล้วก็เอาพวกตัว backline ไปข้างหน้าเลยเพื่อที่เราจะการันตีว่าเราจะแพ้แน่นอนนะ แต่อันนี้เหมือนเขาจะลืมหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ว่ากล่องทองแตกไปเลยหนึ่งครั้งนะครับแอบเสียดายนะถ้าเกิดเปิดเป็น5 Heartsteel ได้แล้วกล่องทองอยู่นี่คือแต้มน่าจะเยอะแน่นอน แต่ว่ายังไม่ได้จบแค่นี้ไงทุกคน อันนี้แค่อาจจะพลาดไปนิดนึงนะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับได้อยู่ ส่วนเมื่อกี้ได้มาเป็น Urgot 2ตัว ซึ่งถ้าเกิดเก็บไว้จะกลายเป็น Urgot 2ดาว แต่เขาเลือกที่จะขายทิ้งนะครับ เพื่อที่จะเอาเงินมาอัพเวลนั่นเอง เพราะว่าเป้าหมายเขาน่าจะอยากหาตัว Heartsteel อีกหนึ่งตัวให้เจอแน่นอน แล้วถ้าเกิดเจอได้สัก 3 ตัวเป็น7 Heartsteel ในช่วง stage 3ผมบอกเลยว่า 3,000 แต้มมีให้เห็นแน่นอนนะครับในเกมนี้นะเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะทำได้หรือเปล่านะโอเคส่วนตอนนี้ก็น่าจะเป็นบอร์ดนี้ไปแหละยาวๆเลยเล่น win streak เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเขากล่องทองแตกไปแล้วไงแอบเสียดายนะถ้าเกิดเขาเล่นแพ้ไปตั้งแต่ตอนนั้นนะผมว่าแต้มมันอาจจะเยอะกว่านี้นะครับกล่องทองแตกไป1รอบอะ value หายไปครึ่งหนึ่งเลยนะจากเมื่อกี้ที่เขาได้ประมาณ4บาทใช่ไหมถ้าเกิดเขากด cash ไปเลยเขาอาจจะได้8บาทนะครับมันเยอะนะช่วงต้นเกมนะครับ8บาทเนี่ย <laughs> แต่ว่านั่นแหละครับไม่เป็นไรส่วน augment ที่2นี่เขาเลือกหยิบเป็น Wellness Tooth หรือเปล่าอ่ะใช่ด้วยนะครับความสามารถคือถ้าเกิดเรามีเงินเกิน40หน่วยเราจะได้เลือด2หน่วยนั่นเองซึ่งมันดีมากๆกับ Heartsteel นะแต่ต้องระวังเรื่องการเงินนิดหนึ่งแต่ผมชอบตัวของไทเนียไททันมากกว่านะมากกว่าอันนี้นะครับไทเนียไททันคือมันได้เลือดตรงๆเลย2หน่วยแต่ว่าอันนี้คือเราต้องเก็บเงิน40ไงบางทีเราต้องการใช้เงินนะทุกคนแล้วมันก็เงินไม่เหลือไม่ถึงแบบ40บาทอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ได้เลือดใช่ไหมล่ะส่วนไทเนียคือยังไงก็ได้เลือด2หน่วยอยู่แล้วซึ่งมันน่าจะดีกว่านิดหนึ่งมั้งไม่นิดแต่ผมว่ามันก็เยอะอยู่นะ <laughs> โอเคก็เดี๋ยวมาดูกันว่ารอบหน้าเขาจะเป็นกองทองต่อหรือเปล่านะครับส่วนตอนนี้ก็เล่นบอร์ดนี้ไปก่อนอาจจะมีแพ้บ้างชนะบ้างก็ปะปนไปนะครับเพราะบอร์ดเขาก็ไม่ได้แข่งอะไรขนาดนั้นเนาะแต่เรื่องเงินเขานี่ค่อนข้างโอเคนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะเวล7แล้วด้วยนะถือว่าไหวอยู่นะช่วงต้นเกมเขาเก็บเงินมาค่อนข้างดีด้วยแหละเขาได้ไอของที่เป็นเงินเยอะในช่วงรอบ creep ครับมันก็เลยค่อนข้างจะรวยเนาะ item มันจะน้อยนิดนึงแลกมากับเงินที่รวยนั่นเองนะครับโอเคส่วนในรอบวงนี้ไม่เจอตัว Heartsteel หรือเปล่าเขาน่าจะหยิบไปเป็นอะไรเอ่ยหยิบมาเป็นธนูนะครับน่าจะเอาไปทำของให้เอสเรียวแหละอาจจะอยากได้ดาบนะแต่เหมือนจะโดนตัดหรือเปล่าโอเค roll ครับเพื่อที่จะหาตัว Heartsteel ให้เจอแล้วเจอเรียบร้อยครับ2ตัวเลยนะคือโยเนะกับเซโตะนั่นเองนะครับทำให้เป็น Heartsteel 6ในตอนนี้แต่ว่ายังขาดอีก1ตัวนะครับผมว่าเขาอาจจะรอกล่องทองแล้วขึ้นเวล8ไปหาเอสเดียวแล้วก็เล่นแพ้ยาวหรือเปล่าแต่เขาเลือกที่จะขายเลยนะขายตัวพวกที่ไม่ใช่ Heartsteel ทิ้งเลยนะครับ ทำไมเขาถึงเล่นแพ้รอบนี้ถ้าเอาจริงๆอ่ะ play ที่ถูกคือเราควรจะเล่นบอร์ดเดิมไปก่อนแล้วก็ทำให้บอร์ดแข็งไปก่อนเพื่อที่จะ save เลือดนะครับไม่ให้เราแพ้จนเสียเลือดเยอะเกินแบบเนี้ยแล้วถ้าเกิดเรารอบหน้ากดกล่องทองใช่ไหมให้เราค่อยขึ้นเวล8ไป roll หาเอสเดียวนะครับเพื่อที่จะเปิดเป็น7 Heartsteel นั่นเองเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะกดหรือเปล่าให้เดาคือกดแน่นอนและเรียบร้อยครับกดไปแล้วรอบนี้คือต้องทำนะจะให้ play ที่ถูกเป๊ะๆคือควรจะต้องขึ้นเวล8แล้วไปหาเอสเรียวให้เจอต่อให้เงินเหลือเท่าไหร่ก็ตามครับยังไงหาเอสเรียวให้เจอคือสำคัญมากๆแต่เขาเลือกที่จะไม่ขึ้นว่ะเหมือนเขาจะอัพเวลลั่นไปด้วยนะถ้าเกิดเลือกที่จะไม่ขึ้นแบบนี้อ่ะใช่ครับเขาเลือกที่จะไม่ขึ้นแล้วเหมือนจะอัพเวลลั่นไปรอบหนึ่งเอาอันนี้เหมือนจะเป็น misplay อีกแล้วหรือเปล่านะครับเอาจริงๆคือควรจะขึ้น8นะแล้วก็ไปหาเอสเรียวให้เจอนะครับต่อให้เงินเหลือ10บาท20บาทยังไงก็ต้องหาเจอเพื่อที่จะเปิดเป็น7นะครับไม่งั้น value เรามันจะเสียไปเยอะมากๆนะทุกคนเพราะเรา Heartsteel 7ได้นี่คือตัวคูณมันเยอะขึ้นมากนะครับทุกคนมันเพิ่มขึ้นประมาณ2เท่าได้เลยนะ มันเยอะจริงๆแล้วรอบนี้เขาจะทำหรือเปล่าจริงๆมันควรจะทำตั้งแต่รอบเมื่อกี้แล้วอะแต่จริงๆทำรอบนี้ก็ได้อยู่นะแต่เขาเลือกที่จะ ไม่ทำว่ะอ๋อรอบนี้รอบ creep อ่ะโอเคผมไม่ได้ดูครับโทษทีโอเคแต่รอบเมื่อกี้ควรทำทุกคนแต่รอบนี้มันรอบ creep ไม่มีอะไรอ่ะรอบนี้คือควรเก็บตังค์ตรงนี้ถูกแล้วเนาะโอเคก็ได้มาเป็นของให้เอสเรียลได้ไหมโอเคได้ครับได้มาเป็น IE เรียบร้อยส่วนกุนซูนี่เอสเรียลใส่ได้นะ รอบนี้เขาจะขึ้นเวล8ไหมขึ้นไปแล้วครับแล้วก็ฮัลโหลหาเอสเรียลให้เจอเป็นจินนะแต่ว่าไม่ได้ใช้นะครับยังไม่ได้ใช้ตอนนี้เลยยังไม่ซื้อแล้วเจอเป็นยอริกก็ใช้แหละในบอร์ดแต่เหมือนจะยังไม่ได้ใช้ตอนนี้นะครับเพราะตอนนี้เราต้องการแค่เอสเรียลเท่านั้นนะครับ1ตัวเท่านั้น เขาจะไปต่อไหมเพื่อที่จะหาเอสเรียลให้เจอคือจริงๆควรหาให้เจอเว้ย ต้องหาให้เจอจริงๆนะเพราะว่า7 Heartsteel มันต่างจาก5มากๆนะครับ แล้วเขาเลือกที่จะไม่ไปต่อวะโอ้โหอันนี้เหมือนจะเสีย value ไป เยอะอยู่นะทุกคนถ้าให้ผมเดานี่ value อาจจะหายไปประมาณ 20-30 บาทได้เลยนะ โอเคก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปดูกันว่าจะไปจบที่ 18 Heartsteel ได้ไงแต่ว่าช่วงกลางเกมเนี่ยค่อนข้างจะเล่นผิดไป 3-4 play เลยนะจริงๆคือควรจะขึ้นแล้วก็หาเอสเรียวให้เจอตั้งนานแล้วครับเพราะว่า7 Heartsteel อย่างที่ผมบอกแหละมัน <laughs> value เยอะจริงๆโอเคก็แพ้ไปนะตอนนี้ stack มีประมาณ200นะเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะเจอเอสเรียวหรือเปล่าในรอบนี้ซึ่งกล่องมันใกล้จะ crash แล้วอ่ะมันเสีย value ไป2 turn น่ะทุกคนเสียดายเนาะโอเคส่วน augment ที่3นี่เขาโอ้โหนี่คือจุดที่จะทำให้พลิกเกมหรือเปล่า Hard Explosive แล้วเจอเป็น S เรียวเรียบร้อยครับกล่องทองนี่น่าจะเหลืออีกประมาณ2รอบใช่ด้วยนะครับเหลืออีก2รอบเพื่อที่จะ crash ความสามารถของ augment ที่เขาเลือกมาก็คือจะทำให้ตัวคูณเพิ่มไป2เท่าเลยครับนี่เลยจาก400เมื่อกี้กลายเป็น800เลยนั่นเองแล้วรอบนี้เขายังดวงดีที่เจอ S เรียวโดยที่ไม่ต้อง roll นะครับแต่ถ้าเกิดเป็น7อะทุกคนลองคิดภาพนะถ้าเกิดเขาตอนที่เขาขึ้น7 Heartsteel ได้ตอนนั้นนะแล้วกดกล่องทองใช่ปะถ้าเกิดเขากด ขึ้น8ปั๊บเจอ S เรียวแล้วเปิด7มาได้ยาวๆแล้วมาเจอ augment นี่คูณเข้าไปอะทุกคนลองคิดดูว่าแต้มแม่งจะเท่าไหร่เว้ย ไอ้จะลองคิดตรงนี้ดูนั่นแหละครับมันเป็น misplay ที่ถามว่าใหญ่ไหมก็ค่อนข้างจะใหญ่นะในเกมนี้นะครับและนี่คือความสามารถของ Encounter นะครับที่จะทำให้ได้ของมาตอนเลือดเหลือต่ำกว่า60ก็ได้มาเป็นเงินแล้วก็ตัวละคร1ตัวนี่เลยนี่เลือดเหลือ60ก็จะได้ของนะครับเชื่อผมเสียดายจริงว่ะถ้าเกิดเราขึ้น7ตั้งแต่ตอนนั้นอะแล้วได้ augment เนี่ยเชื่อคูณบรรลัยเลยเว้ยแต้มผมว่าอาจจะเป็น 3-4 พันมีให้เห็นนะ แต่ว่าเกมนี้ก็อาจจะ 3,000 ได้อยู่ละมั้งไม่รู้นะต้องลองดูเอานะครับถ้าเกิดกด2รอบอาจจะ 3,000 อยู่แต่ถ้าเกิดเขากด augment นี้แล้วก็ทำแบบที่ผมพูดไปทีแรกอะผมว่าแต้มอาจจะปาไปถึง 4-5 พันได้เลยนะแต่จริงๆคือ Heartsteel มันตันแค่ 3,000 ไว้ทุกคนไม่จำเป็นต้องไปทำ 4-5 พันอะไรขนาดนั้นหรอกแค่ 2,000 มันก็การันตี win แล้วนะเอาจริงๆนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากนะครับมันเป็น misplay ที่ ยังไงก็ชนะอยู่ดีถ้าเกิด cast 2,000 ได้นะ ส่วนในรอบวงนี้เขาเจอเป็นเคนนะครับ ก็เลยหยิบมานะ แต่ว่า Heartsteel มันเกินแล้วนะครับ เพราะว่าเขามีตะหลิวที่ได้มาจาก Wandering Trainer นั่นเอง แล้วรอบนี้นี่เหมือนจะเป็นรอบที่ cast กล่องหรือเปล่า ถ้าผมจำไม่ผิดใช่ด้วยนะครับ ไปต่อหรือเปล่าเลือดเหลือประมาณครึ่งหนึ่งแต่ถ้าไปต่อคือเลือดไม่พอแน่นอนครับเพราะ stage 4ยังไงไปต่อคือตายแน่ ถ้าเกิดคิดแบบไม่ได้เผื่ออะไรเลยนะ ไม่เผื่อเจอนู่นเจอนี่เจอฮิวลงฮิวเลือดจากออลองออร่าอะไรเงี้ยคือตายแน่นอนครับ แต่นี้เหมือนเขาจะลังเลอยู่นะ แอบคิดนานนะครับ จะไปต่อหรือเปล่า ที่ได้ cast มาตอนนี้ก็คือ trade +1แล้วก็ตัวแจ๊สนะครับ จะทำให้ไปเล่นแจ๊สเฟกได้แบบยับยับเลย แต่เขาเลือกที่จะกดไปต่อเว้ยแต้มมีอยู่พันกว่า แต่ว่าไม่สนไง Go hard or go home แน่นอนครับ ตานี้เขามีฮิวเลือดจากไอ้นี่ turn ละ2หน่วยนะ แล้วก็ถ้าเกิดเขาขึ้น9ไปได้เจอออร่า แล้วถ้าเกิดออร่าแม่งเสกความสามารถที่ฮิวเลือด ตัวนักวางแผน 4 หน่วยได้ มันจะเป็นอะไรที่perfect มากๆนะครับ แต่อย่างที่บอกคือแม่งโคตรใช้ดวง <laughs> ก็อย่างที่ผมพูดแล้วครับ go hard or go home เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะทำได้หรือเปล่านะในตอนนี้ในตานี้นะครับ มาในรอบนี้ถ้าเกิดจะลุ้นให้ไม่ตายคือเราต้องขึ้น9มาแล้วหาออโรราให้เจอนะครับ แล้วก็ต้องลุ้นว่าออโรรามันจะเสกความสามารถที่ฮิวเลือด Little Legend ให้เรานะ roll ไปครับเจอหรือเปล่า แต่ตอนนี้คือจะใช้ value ของไอ้ Wellness Tooth ไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าเงินไม่ถึง 40 บาทนะครับ มันจะไม่ฮิวเลือดนะ แล้วเหมือนจะไม่เจอออโรรานะครับเขาเลือกที่จะไม่ไปต่อแล้วครับ เก็บเงินไว้ก่อน จริงๆ คือถ้าเป็นผมนะ ผมไปเว้ย ผมไปหาออร่าให้เจอให้ได้ แล้วก็ลุ้นเลย เพราะว่าถ้าเกิดเนี่ยยังไงก็ตาย ถ้าเกิด <laughs> เราไม่เจอออร่ายังไงก็ตายเว้ย เพราะว่าเลือดมันไม่พอที่จะให้ cast อยู่แล้วอะ stage 4คือมันลดเกินรอบละ10 หน่วยอยู่แล้ว ถ้าเกิดเราเล่นแพ้นะ เกินรอบละ10 หน่วยแน่นอนบางทีอาจจะ 13 14 อะไรเงี้ยแล้วเลือดเหลือแค่ 30 แบบเนี้ย คือยังไงมันก็ไม่พอครับทุกคนตายแน่นอน แต่ตอนนี้คือแต้ม 2,000 แล้วไง แต่กว่าจะได้ cast คือน่าจะอีก 2 turn นะ เพราะว่าเขาเพิ่งกดตอนรอบประมาณหลังวงล้ออะแล้วรอบนี้รอบ4-6คือเหลืออีก 2 turn นะครับ Go hard or go home เลยลุ้นครับ โอเค เจอออร่าเรียบร้อยแล้วออร่าเสกความสามารถนั้นหรือเปล่า มาลุ้นกันนะครับ เอาลงหน่อย เอาลงแทนจินหน่อย แล้วเจอจริงด้วยไง <laughs> นี่เลยความสามารถฟื้นฟูนะครับไอ้บ้าเกินว่ะ มากับดวงอีกแล้วนี่อันนี้เป็นผู้เล่นพรสวรรค์หรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> Go hard or go home ครับ แล้วก็อาจจะมีลุ้นนะ คือถ้าเกิดจะให้ลุ้นคือเขาเหลืออีก 2 รอบใช่ไหมเลือดเขาเหลือประมาณ 21 ออร่าจะฮิวให้อีกประมาณ 8 หน่วยได้ จะมีเลือดประมาณ 28 28 นั้นน่ะ คือเราต้องเคลียร์ฝั่งตรงข้ามให้เหลือประมาณไม่เกินประมาณ 3-4 ตัวนะครับ เต็มที่คือ 4 ตัว ถ้าเกิดเกิน 4 คือตายแน่นอน 2 รอบเนี้ย นั่นแหละครับ มันลุ้นกันว่าเขาจะทำได้หรือเปล่า เขาเลยใส่ของไง เลือกที่จะทำของไปเลยนะครับ เพราะว่าเราต้องฆ่าฝั่งตรงข้ามไม่ได้นะ ตัวละครนะครับไม่งั้นคือตายแน่นอน เพราะว่า base ลดพื้นฐานของ stage 5เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 12 หน่วยนะครับ 12 หน่วยปะวะ น่าจะใช่แหละ 12 หน่วย แล้วถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเหลือเลือดเหลือประมาณ12 หรือ 10วะถ้าผมจำไม่ผิด <laughs> ขออภัยว่ะทุกคน แต่ stage 4อ่ะคือ 8 ผมจำได้ แต่ stage 5เนี่ยผมจำไม่ได้ว่า base มันคือ 12 หรือ 10 เดี๋ยวลองดูตอนที่เลือดลดละกัน แล้วก็จะบวกไปอีกตัวละเลือดทีละ 1 หน่วยก็คือตามจำนวนตัว unit ฝั่งตรงข้ามที่เหลือนะนั่นแหละครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะเคลียร์ได้เยอะหรือเปล่า แล้วเจอเป็นบอร์ด country แต่ว่ายังไม่ได้เป็น country 9นะครับยังขาดอีกหนึ่งตา ซึ่งถ้าเกิดเขาได้ตาอีกอันหนึ่งก็ country 9แน่นอนเดี๋ยวมาดูกันว่า stage 5 base มันจะลดเท่าไหร่นะครับ มันจะลดตรงLittle Legend อ่ะ มันจะขึ้นเป็นตัวเลขสีขาวครับทุกคน เนี่ยเห็นปะเนี่ยครับ10 หน่วย แล้วก็เนี่ยฝั่งตรงข้ามเหลือ 5 ตัวลองนับดูนั่นแหละ มันก็เลยลดไป 15 นะครับ อ่ะ stage 5ลบ10นะ ผมจำผิดนะครับ ไม่ใช่ 12 นะ 12 น่าจะ stage 6 โอเค อันนี้ก็คือเลือดเหลือ 12 นะครับ และออร่าฮิวได้อีกแค่ 4 หน่วย เท่ากับเลือดเหลือ 16 ซึ่งถ้าเกิด ฝั่งตรงข้ามโดนเต็มบอร์ดตายแน่นอน เพราะว่าลบ10เหลือเกิน 6 ตายแน่นอนนะครับทุกคน <laughs> เหลือ unit ฝั่งตรงข้ามอ่ะเกิน 6 ตัวคือตายแน่นอน เดี๋ยวมาดูว่าเขาจะทำได้หรือเปล่านะครับ รอบนี้ออร่าน่าจะฮิวให้อีก 4 หน่วยนะ อีก 4 หน่วยก็จะเป็น 16 ใช่ไหมนี่เป็น 16 แล้ว แต่ว่าเงินเขาไม่ถึง 40 นะครับ มันไม่ได้ความสามารถฮิวเลือดจากเวเนทูนะไออาร์คเมนนะครับ แล้วมาดูว่า โอ้โห แล้วเจอเป็นบ้าน Heartsteel ที่บอร์ดไม่ได้แข็งมาก ผมว่ามีลุ้นที่จะ อาจจะไม่ชนะ แต่ว่าอาจจะเหลือน้อย เพราะว่าฝั่งตรงข้ามใส่ของเต็มเลยเว้ย ไหวปะวะ น่าจะไหวแล้วมั้ง ไหวปะไหวอยู่แล้วเคลียร์ได้เยอะอยู่นะครับ เหลือประมาณ 4 ตัว 4 ตัวหรือเปล่า เหลือ 3 ตัว โอ้โห 3 ตัวไม่ตายแน่นอนแล้วเรียบร้อยครับ ได้ cash กับแต้มที่มีอยู่ประมาณ 3,700 จะได้เป็นอะไร ไอ้เชี่ยบ้าเกินว่าเลือดเหลือ 3 นะครับ ถ้าเกิดเหลือ 6 ตัวคือตายไงอย่างที่ผมบอกนะ เออ อันนี้คือเหลือ 3 ตัวก็เลยรอดมาได้นะครับ แล้ว cash ออกมาเป็นจำนวนคุณสมบัติ Heartsteel บวก 3 กับ spat อีกประมาณ 7 อัน ก็คือ Heartsteel 10 at home แน่นอน แต่เขามีตัว Heartsteel อยู่แล้ว <laughs> มันก็เลยจะกลายเป็น Heartsteel 10 บวกบวกที่ทุกคนเห็นในหน้าปกเลยครับ นี่เลยตา Heartsteel อีก 7 อัน แล้วก็เลือกที่จะ tempo ขึ้นเวล10แต่ว่าลืมนับเงินนะครับ เหมือนจะล้นนิดนึงอันนี้ <laughs> เหมือนจะล้นไปนิดนึงนะ เออ เงินไม่พอขึ้น 10 นะครับ จริงๆควรเก็บเงินไว้ก่อนเพราะว่า 10 Heartsteel ยังไงมันก็การันตีwin out ได้อยู่แล้วอะถ้าเกิดไม่เจอแบบพวก5บง5บาท 3 ดาวอะไรเงี้ย <laughs> เหมือนเขาจะลนไปหน่อย ก็เข้าใจแล้วจังหวะนี้ใครก็ลน แต่ว่ายังดีนะที่ cast ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ สวยอยู่เพราะว่า แต้ม 3,000 มันมี value เยอะนะ เดี๋ยวผมจะลองแคปรูปให้ทุกคนดูว่า 3,000 แต้มมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนี่เลย แต่ว่าใน Golden อ่ะอาจจะเพิ่มของ reward เข้าไปนะครับ พวกของรางวัลอ่ะเข้าไปเพิ่มนะ เพราะว่า มันจะมีพวกตัว คันที่ 9 อะไรแบบนี้เสริมขึ้นมา เพราะว่าผมเคยทำคลิปไอ้ Heartsteel cast ออกมาเป็นคันที่ 9 อะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนนะที่ผมเล่น10ใน TFT มันไม่มีนะ ใน Golden มันเพิ่มขึ้นมาให้นะครับ ก็ถือว่าเป็นลูกเล่นเพิ่มมาแล้วกัน นี่เลยของรางวัลก็จะเป็นอย่างที่ทุกคนเห็นไปในรูปนั่นแหละครับ โอเค ส่วนในรอบวงนี้เขาเลือกหยิบมาเป็นจินนะ น่าจะเอาจินไปเล่นหรือเปล่า จริง ๆ เล่นอะไรก็ได้แล้วเว้ยหลังจากเนี้ยไอ้แค่ cash 3,000 ชนะไปเถอะ <laughs> แพ้อีกก็ไม่รู้แหละ แต่ว่าคือแอบ misplay ไปช่วงกลางเกมนิดหนึ่ง แต่ว่ายังโชคดีที่เจอออร่าเสกฮิวเลือดให้นะครับ ถ้าเกิดไม่เจอออร่าเสกฮิวเลือดคือแตกแน่นอน มัน RNG นะ มันสุ่มนะครับไอความสามารถของออร่าเนาะ มันไม่ได้แบบการันตีว่าจะเจอ 100%นะไอความสามารถพวกฮิวเลือดพวกอะไรแบบเนี้ย ออร่านี่คือตัวพลิกเกมในตานี้เลย เป็นเรื่องเลยไงปรับเป็นเรื่องนะครับ 10 Heartsteel ซึ่งมากกว่า 10 ก็คือเป็น 14 แล้ว 14 ตอนนี้มี spat อยู่ใน bench อีกประมาณ 5 อัน 4 อันก็จะกลายเป็น 18 Heartsteel นั่นเองนะครับ แต่ว่าสล็อตมันจะไม่พอลงนะ ทุกคนอาจจะงงว่ามัน 18 Heartsteel ได้ยังไง เดี๋ยวผมจะลองอธิบายตอนที่เขาทำได้แล้วกันนะครับว่ามัน 18 Heartsteel เพราะอะไรนะ ความสามารถของ Heartsteel 10 ก็คือ cast ได้ทุก turn อยู่แล้วครับ โดยที่จะหักแต้มไปแค่ประมาณ 20%สมมุติเรามีแต้มอยู่ 1,000 เรากด cast เราจะโดนหักแค่ 20 นะครับ ก็จะเหลืออีก 800 แล้วก็ทบไปเรื่อยๆ ทบไปเรื่อยๆ แล้วถ้าเกิดอยู่ได้ยันท้ายเกม ผมว่าแต้มหมื่นอาจจะมีให้เห็น แต่ว่าเลือดน่าจะอยู่ไม่ถึงหรอกแต้มหมื่นอะ <laughs> แต้ม Heartsteel นะ <laughs> โอเค ไอตะหลิวที่ได้มาอันนี้คือน่าจะได้มาจากตอนที่เลือดเหลือ 20 นะทุกคน แต่ว่ายังไม่ได้ใช้เลยนะครับ เพราะว่าไม่เจอ belt เลย จะไปทำตา Heartsteel เพิ่มก็ไม่ได้นะครับเนี่ยมันยังมีspat แพ้ spat รออยู่อีก spare อยู่อีกประมาณ3อันนะซึ่งสล็อตมันไม่พอใส่เว้ย ตอนนี้มันได้แค่ 14 เพราะว่า headline บวก1ใช่ปะ ตัวมี 10 ใช่ไหมทุกคนตัวมี 10 headline บวก1ก็จะเป็นเท่าไหร่ 11 แล้วก็มีเสาบวกอีกก็จะเป็น 12 แล้วตอนที่ cast Heartsteel มันบวก trait Heartsteel เพิ่มไปเลยอีก3นะครับ ก็จะกลายเป็น 15นั่นเอง ซึ่งตอนนี้เขาจะได้เป็น 15 Heartsteel นะ แต่ในตอนนี้มันขึ้น 14 ตรงนี้เพราะว่าเขายังไม่ได้ใส่ตาให้ขาทัดไงขาทัดยังไม่ได้ถือตา Heartsteel นะครับ มันก็เลยเป็นแค่ 14 นะ จริงๆเนี่ยเห็นปะนี่เรียบร้อยครับใส่ไปก็จะกลายเป็น 15 Heartsteel นี่เลย ตอนนี้มันก็ได้แค่ 15 ครับทุกคน เพราะว่ามันตันทุกอย่างแล้ว ยกเว้นเขาจะ cash out ออกมาได้มาเป็นตะหลิวคู่อ่ะอีกประมาณ 3-4 อันน่ะนั่นแหละครับ 18 Heartsteel at home แน่นอนนะ ซึ่งตอนนี้ก็ได้แค่ 15 ไปก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าเขาไปทำได้ยังไงนะ เดี๋ยวมารอดูติดตามพร้อมกันแล้วกันนะครับ <laughs> ไอ้แค่ 15 Heartsteel อ่ะตอนนี้เยอะสุดคือ 18 อ่ะ ผมไม่รู้ว่าเคยเห็นเยอะสุดเท่าไหร่นะทุกคน แต่อันนี้คือเยอะที่สุดที่ผมเคยเห็นมาแล้ว 18 Heartsteel โอเคก็เวล10ครับ roll เป้าหมายถัดไปก็คือ5บาท3ดาวทุกตัว แต่ว่าเงินมันอาจจะไม่ทันหรือเปล่า เพราะว่า Heartsteel มันไม่ได้ cast มาเป็นเงินตลอดนะ อันนี้เขาถอดของนะครับ น่าจะเอามาใส่ให้พวกตัวอื่นนะ นี่เอามาใส่ให้ออร่าไหมตา Heartsteel ใช่ครับใส่ให้ออร่าไป ตอนนี้ก็เป็น 15 Heartsteel นะครับ ขาดอีก 3 ถึงจะครบ 18 ต้องลุ้นอย่างเดียวครับ ลุ้นตะหลิวคู่อย่างเดียวเลยตอนนี้ เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีตะหลิวคู่ ก็จะไม่มีความสามารถในการเพิ่มช่องมาจากไหนแล้วครับ ไม่มีเลยยกเว้นตะหลิวคู่นะ โอเค ยกเว้นไอ้นี่ Heartsteel จะ cast มาให้นั่นแหละครับลุ้นกันว่าจะได้หรือเปล่า โอเครอบนี้เจอเป็นบอร์ดคาทัสไม่ใช่บอร์ดโยเนะ3ดาวแต่ว่าไม่ได้มีอะไรแล้วครับไม่มีใครไหวกับ Heartsteel แน่นอนผมก็ลุ้นว่าจะมีพวก5บาท3ดาวอะไรมางัดนะไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะครับตานี้ โอเคก็ cash ครับรอบนี้ cash 1,000 ได้เป็นอะไรเอ่ย ได้มาเป็นอันนี้ความสามารถของออร่าก่อนนะครับนี่เลยจริงด้วยนะครับ cast ออกมาเป็นตะหลิวคู่จริงด้วยได้มาอีก2อันนะครับทำให้ลงได้12ตัวซึ่งเพิ่มไปอีก2 Heartsteel ก็จะกลายเป็น17 Heartsteel นั่นเองนะครับตอนนี้ใกล้จะครบ18ที่เราตั้งเป้าไว้แล้วนะอันนี้เป็น17นะครับนี่17 17นะครับขาดอีก1 <laughs> หวังว่า cast รอบหน้าจะออกมาเป็นตะหลิวอีกสัก2อันนะจะได้กลายเป็น19 Heartsteel ไปเลย20ไปเลยไปตานี้แต่ว่าไม่น่าถึงแล้วครับเพราะว่ามันใช้ตะหลิวเยอะเกินตะหลิวคู่อ่ะทุกคนลองนับเล่นๆดูว่าตาเนี้ยเขามีตะหลิวกี่อันน่ะลองนับดู <laughs> ตา Heartsteel มีเท่าไหร่มี7ใช่ไหมทุกคนแล้วตะหลิวคู่มีอีกเท่าไหร่มีอีก4ตา11อ่ะไม่ใช่ดิมี spat อ่ะไอตะหลิวอ่ะ11อันนี่ <laughs> โคตรเยอะ เป็นเรื่องเลยครับทุกคนโอเคก็ชนะได้หมดครับตอนนี้ยังไม่มีใครทำอะไรมาเซอร์ไพรส์เรานะเหลือ4คนสุดท้ายแล้วด้วยครับ top four ไปแล้วแต่ละคนคือเลือดเหลือประมาณ 2-3 ชีวิตคุณอูมน่าจะเหลือประมาณ1ชีวิตเท่านั้นนะครับเลือด11ยังไงก็ตายแน่นอนถ้าเกิดแพ้แต่ว่า10 Heartsteel มันไม่น่าจะแพ้อะไรแล้วครับยกเว้นจะเจอพวกถ้าผมเดา pentakill 10ก็ไม่น่าชนะ Heartsteel 10นะไอ้ KDA ก็เหมือนกันไม่น่าจะชนะนะครับชนะได้ก็คือน่าจะต้องเป็น5บาท3ดาวซึ่ง5บาท3ดาวที่ผมคิดว่าน่าจะชนะก็มีอยู่ประมาณไม่กี่ตัวหรอกเกวนเนี่ยผมคิดว่าน่าจะชนะแน่นอนเพราะผมเคยทำคลิปไปแล้วเกวนแม่งชนะ Heartsteel 10ใครยังไม่ดูสามารถย้อนไปดูได้นะครับแต่ว่าตัวอื่นผมไม่รู้นะว่าจะชนะได้หรือเปล่านะครับโอเคอันนี้เขาก็ roll นะเพื่อที่จะหา5บาท3ดาวนะซึ่งตัวที่ใกล้จะฮิตมากที่สุดตอนนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ 2-3 ตัวนะครับก็จะมีเป็นออร่าที่ใกล้จะฮิตแล้วแล้วก็จินที่มี6ตัวเคนก็น่าจะมีประมาณ6ตัวนะครับ แล้วก็ เคนมี7ครับทุกคนจินมี7เนาะออร่ามี7เอามีอย่างละ7ว่ะ ส่วนในรอบวงนี้ไม่มีตา Heartsteel ให้เพิ่มนะครับก็เลือกหยิบมาเป็น red buff แล้วกันตอนนี้ก็เหลือ4คนสุดท้ายเท่าเดิมนะแต่ละคนคือเลือดเหลือหลัก10หลักหน่วยกันหมดแล้วนะครับคนละ1ชีวิตเท่านั้น1 HP นะครับมาดูกันว่าโอ้โหนี่ไง <laughs> กำลังจะพูดว่ามาดูกันว่ารอบนี้เขาจะ cast ออกมาเป็นตะหลิวหรือเปล่าตะหลิวคู่แล้วเรียบร้อยไงได้มาเป็นฟอนจริงๆด้วยนะครับ ก็เลยทำให้ตอนนี้จินเขากลายเป็น3ดาวไปแล้วหลายคนอาจจะงงว่าทำไมจินมันเป็น4ดาวใช่ไหมซึ่ง5บาท4ดาวตัวเนี้ยมันความสามารถก็คือ5บาท3ดาวปกตินั่นแหละทุกคนแต่ว่าจินน่ะมันไม่ชอบเลข4ไงเอ้ยมันไม่ใช่ไม่ชอบเลข4มันชอบเลข4มันเลยกลายเป็น4ดาวนะมันเป็น Easter egg นิดๆหน่อยๆนะ อันนี้เขาจะทุบหายนี่นะไอ้ตะหลิวคู่กระทะนะครับแต่ว่าไม่เจอนะเขาจะทำเงินไว้จำกัดไงเนี่ยครับทุกคนก็เลยอดไปรอบนี้ก็กลายเป็น18 Heartsteel ครับแต่ว่าเขาเอาตัวอะไรออกไปวะทำไมมันไม่18วะ เหมือนเขาจะไม่ได้ใส่ตาให้ตัวอะไรเปล่าวะเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆว่ามัน17วะหรือว่าผมดูผิด <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่ามันเป็น 18 หรือเปล่า แต่จริงๆคือทั้งหมดมัน 18 แล้วนะที่ผมไล่ให้ฟังนั่นแหละครับ ก็คือ 18 Heartsteel ส่วนคนนี้ก็เหลือคนละ1ชีวิตนะครับ ก็มีโอกาสให้คุณอูมเล่นได้อีก1รอบนะ โอเค เจอเป็นคันที่แต่ว่าไม่ไหวนะ โดนเรียบร้อยครับล่วงไปอีก1ตอนนี้ก็เหลือ2คนสุดท้ายแล้ว โอเค คุณอูมเขาเป็น 17 อยู่นะครับ ซึ่งน่าจะขาดอะไรเอ่ย น่าจะขาดอะไรวะเขาเอาตัวอะไรลงไปเกินวะน่ะ เหมือนจะยังไม่ได้ใส่ตาปะนี่ไง 18 เรียบร้อยครับเขาเอาใส่ตาไปเรียบร้อย ก็กลายเป็น 18 Heartsteel นะครับ นี่เลย 18 Heartsteel ที่ผมบอก <laughs> แล้วก็ 5 บาท 3 ดาวก็ได้มา 1 ตัวนะครับจริงๆจริงๆจินมันผมว่า stat มันก็คือ 5 บาท 3 ดาวแหละ stat มันนะแบบพวกเลือดพวก damage อะไรมันนะก็คือ 5 บาท 3 ดาวปกติ แต่ที่มันเป็น 4 ดาวเพราะว่ามันชอบเลข 4 แค่นั้นเองครับจินอ่ะหลายคนชอบทักมาถามผมในเพจไงว่าทำไมจินมันเป็น 4 ดาวอะไรอย่างงี้ก็คือประมาณนี้แหละ มันชอบเลข 4 มันก็เลยกลายเป็น 4 ดาวนะครับมันเป็น Easter egg ตอนเซต10ไงช่วงเซต10อ่ะมันไม่ค่อยมีตัว 4 ดาวอะไรแบบนี้ให้เห็นบ่อยๆนะครับช่วงนั้นอ่ะเป็นช่วงที่ตัว 4 ดาวมาแรกๆเลยมั้งในช่วงประมาณท้ายๆเซตแล้วอ่ะ ก็เลย4ดาวก็เลยแบบหายากนิดหนึ่งช่วงนั้น แต่ว่าช่วงนี้คือตัว 4 ดาวก็มีให้เห็นบ่อยอยู่ใช่ไหม5 บาท 4 ดาวช่วงนั้นคือว้าวจัดตอนแรกผมก็งงว่าทำไมจินมัน 4 ดาววะ <laughs> นั่นแหละผมลองไปหาข้อมูลมามันก็เป็นประมาณนี้แหละอย่างที่ผมบอกไปเนาะ โอเคก็จบไปแล้วสำหรับคอนเทนต์วันนี้นะผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยและที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณคุณอูมด้วยที่ส่งคอนเทนต์นี้เข้ามานะครับเป็น 18 Heartsteel ที่น่าจะเคยเยอะที่สุดและที่ผมเคยเห็นนะครับ <laughs> โอเคก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ใครที่อยากจะเติมเกม ผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกม Over Top Up ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมือถือหรือ PC Over Top Up ก็สามารถเติมให้คุณได้ มั่นใจได้เลย เพราะมีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เปิดมานานกว่า 5 ปีรีวิวแน่น ๆ แน่นอน ใครที่สนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับ เติมด้วยตัวเองก็ง่าย หรือจะเติมกับแอดมินก็ได้เหมือนกัน เติมเกมให้คุ้มต้องเติมที่ Over Top Up รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน